أقول نحمده الله ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا أما بعد ท่านพี่น้อง ก่อนอื่นต้องขอกล่าวกับอาจารย์อาริฟีนว่าอัลลอฮ์ยะฮดี อัลลอฮ์ยะฮดี
يا رب.
อัลฮัมดุลิลลาห์ ขออัลลอฮ์นำทางแกด้วยนะครับ อาจารย์อาริฟีนอ้างมาว่า อิบนุกุลลาบนั้นเป็นนักตอบโต้ ที่เก่งฉกาจ นะครับ ตามคำรับรองหนังสือที่อาจารย์ได้ยกมานะครับ ว่าแกเป็นนักตอบตอบโต้ที่เก่งฉกาจถามว่าอิบนุกุลลาบเป็นนักตอบโต้เก่งฉกาจตอบโต้กลุ่มไหนอะ ตอบโต้ใคร ก็ตอบโต้พวกมุอ์ตะซิละห์ไง ถ้าไม่งั้นอิบนุกุลลาบเป็นนักที่ตอบโต้เก่งแล้วอิบนุกุลลาบไปตอบโต้อะห์ลุสซุนนะห์อิบนุกุลลาบเป็นพวกไหนอะ ฉะนั้นอิบนุกุลลาบเก่งจริงนะครับอิบนุกุลลาบอัลกอลันซีวัสซอลิฮีสามคนเป็นอัสลัฟทั้งสามคนในเมืองอิรักในยุคนั้นทั้งสามคนเนี่ยแต่เสียพลาดท่าไปเรียนวิชาฟัลซาฟะอิลมุลกะลาม เลยพลาดท่าตรงนี้ไง เลยไปตอบโต้พวกมุอ์ตะซิละห์แต่ ผมถามว่าการที่อิบนุกุลลาบไปตอบโต้นะครับตอบโต้พวกมุอ์ตะซิละห์น่ะน้อยกว่าที่อิบนุกุลลาบเนี่ยมาจากพวกพวกอะห์ลุสซุนนะห์เอง นี่คือนิสัยของอิบนุกุลลาบ คือจากพวกเรื่องอะไรอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดไม่มีเสียง พูดไม่มีอักขระไม่มีอักษรอ้าวสรุปแล้วนี่พี่น้องอิบนุกุลลาบบอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดไม่มีเสียงพูดไม่มีอักษรสรุปแล้ว พี่น้อง แบ๊ะแบ๊ะแบ๊ะ แบ๊ะแบ๊ะแบ๊ะคนใบ้ มีเสียงใช่ไหมแต่มีอักษรไหมล่ะไม่มีอักษรใช่ไหมล่ะวัสซากิตแล้วคนเงียบ คนที่เงียบอะไรพี่น้องเราเรียกคนพูดหรือเปล่าเรียกคนพูดฉะนั้นแล้วอิบนุกุลลาและพวกอัชอะรียะห์จึงอยากจะบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นใบ้ นี่คือการจับจ้วงแบบอ้อมๆคือการจับจ้วงที่น่าเกลียด นะครับคือการจับจ้วงที่น่าเกลียดที่สุดฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับพี่น้องตรงนี้เนี่ยผมอยากจะยกอะไรให้กับท่านพี่น้องฟังนิดหนึ่งนะครับพี่น้องฟังนิดหนึ่งถ้าพี่น้องฟังนะและพี่น้องจะรู้ว่าพวกนี้นั่นคือใครนะครับ เขาบอกว่า นะเขาบอกว่า อิหม่ามกุรตุบี ได้กล่าวเอาไว้นะครับพี่น้องกล่าวเอาไว้ในจามีอะห์บายานุลอิลมีท่านได้บอกว่า พวกอัชอารีเนี่ยเป็นอันตรายต่อสังคมเป็นอันตรายต่อมนุษย์อักษรดอรันมินัลมุอ์ตะซิละห์ เป็นอันตรายมากยิ่งกว่าพวกมุอ์ตะซิละห์ อิหม่าม กุรตุบีเป็นใครครับพี่น้องก็คืออัชอารีไง เขาบอกว่าพวกเนี่ย พวกเขาเองเนี่ยท่านพี่น้องพวกเขาเองนะ พวกเขาเองเนี่ยเป็นอันตรายต่ออะฮ์ลิสซุนนะห์เป็นอันตรายต่อมนุษย์มากยิ่งกว่าพวกมุอ์ตะซิละห์มุอ์ตะซิละห์อาจจะแบบว่าเราไม่เจอในยุคเราแต่ที่เราเจอเราเห็นเนี่ยก็คือยุคของอาจารย์อาริฟีนเนี่ย ที่อาจารย์อาริฟีนผมไม่ได้ว่าไม่นะพี่น้องนะอินชาอัลลอฮ์พวกเราเป็นอะฮ์ลิสซุนนะห์หมดแต่อาจารย์อาริฟีนเนี่ยผมไม่รู้เป็นพวกไหน แต่ตอนนี้รู้ละแต่ตอนนี้ผมรู้ละฉะนั้นแล้วนะท่านพี่น้องอีกเรื่องหนึ่งอาจารย์อาริฟีนบอกว่าเนียดไม่ดีอิสนาดก็เลยไม่ดีนะเนียดไม่ดีอิสนาดก็เลยไม่ดีท่านพี่น้องผมถามอาจารย์อาริฟีนที่ยกรีวายะห์ของอิบนุจารีรที่บอกว่าอิบนุจารีรไปตัฟซีรบอกว่ายาดุลลอฮ์มันแปลว่ากลัวมากนะท่านพี่น้อง ฟีฮิชัยคุนอิบนุจารีรวะฮุวะดะอีฟ อาจารย์ของอิบนุจารีรมีคนหนึ่งนักวิชาการไม่ยอมรับเชื่อไหมพี่น้องมะฮรอนวะฮุวะซัยอุลฮิฟ ซัยอุลฮิฟถามอาจารย์อาริฟีนในเชิงของนักวิชาการเจรตาดีนหน้าที่อิหม่ามอะห์มัดบินฮัมบัลอบูฮาติมรอซีแปลว่าอะไรตอบด้วยต้องตอบผมนะ
อีกครั้งครับ
อ่า
อีกครั้ง
ต้องตอบว่าซัยอุลฮิฟเนี่ยอาจารย์ของอิบนุจารีรคนเนี่ยไม่สามารถที่จะมารายงานในหะดีษที่อิบนุจารีรบอกว่ามือของเราแปลว่ากลัวอะไรอันที่สองท่านมะฮรอนก็เหมือนกันก็ซัยอุลฮิฟเหมือนกัน นะฉะนั้นแล้วรีวายะห์ที่ซาบิตะจากรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยืนยันว่ามีมือแต่เดี๋ยวผมจะบอกประกาศรางวัลนะพี่น้อง เย็นๆนิดหนึ่งนะอินชาอัลลอฮ์ใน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 รอบนี้แหละจะได้เห็นละนะท่านพี่น้องต่อไปนี้นะอาริฟีนก็พูดต่อมาอีกว่านะครับเขาพูดต่อมาอีกว่าหนังสือซุนนะห์ที่อ้างว่าที่อาจารย์เอามาอ้างเพิ่งถูกตีพิมพ์ผมไม่ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องหนังสืออ้างไอ้กิตาบซุนนะห์ท่านพี่น้องกิตาบซุนนะห์ที่หมอโชว์ให้เมื่อกี้ผมไม่ได้พูดถึงผมเรื่องพูดถึงความถูกต้องของหะดีษอาจารย์อาริฟีนบอกอัลบานีว่าดออีฟแต่สามสิบคนนั่นพี่น้องสลัฟยืนยันอัลบานีจะสู้สามสิบคนสลัฟเราเหรอ อาริฟีนตอบสิ จะสู้สามสิบคนเหรอ เขายืนยันว่าหะดีษการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเอานบีไปนั่งบนบัลลังก์สามสิบท่านนั่นพี่น้องมันกี่คนอัลบานีเพียงคนเดียวและเขาอ้างว่าอัลบานีเป็นวะฮาบี ซามะฮะกัลลอฮ์ ขอเรายกโทษให้ท่านด้วยนะอาจารย์อาริฟีน กุลอามีน
อามีนยารับ
อัลฮัมดุลิลลาห์ ต่อไปนะพี่น้องอาจารย์อาริฟีนบอกว่าหะดีษมัจฮูลผมถามอาจารย์อาริฟีนตะรีฟหะดีษมัจฮูลคืออะไร เขาบอกว่าไม่เป็นที่รู้จักมีที่ไหนหะดีษมัจฮูลไม่เป็นที่รู้จักหะดีษมัจฮูลเวลาคุณพูดหะดีษมัจฮูลน่ะคุณจะต้องบอกว่ามันลัมยัรวีอันฮุฆอยรรอวินวาฮิดวะลัมยุวัซซัก ให้ก่อนกอละโดยตอนท้าย วะลัมยุวัซซัก นะครับฉะนั้นแล้วหะ มัชฮูรก็คืออันนี้อาจารย์อาริฟีนไม่ได้อธิบายให้คนฟังให้คนโมเมไม่รู้ว่าไม่รู้จัก ถ้าอะไรอะไรไม่รู้จักคนไม่รู้จักนะซึ่งไปยกอะไรหลักฐานของชาคอลีนมาชาคอลีนผมถามว่าอาลุซุนนะห์ของเรายอมรับไหมหรือว่าพวกอาชารียอมรับอย่างเดียว ใครรู้จักชาคอลีน ใครรู้จักใครไม่รู้จักสักคนใครยืนยันหนังสือของชาคอลีนมาเป็นที่ยอมรับเหมือนตาริกบักดาเหมือนเซียรอาลัมนุบาละ อาจารย์อ้างว่า นะครับเดี๋ยวอันนี้เอาไว้ตอนท้ายครับพี่น้อง ต่อไปอาจารย์อ้างว่า อาการที่อาลีคานพูดบอกว่าพูดอะไรไม่มีสนัดและอิบนุญะรีรนะถ้าแกถามว่าพูดอะไรไม่มีสนัดเอากรของอิหม่ามดารุลกุตนีซึ่งอิบนุกอยยิมได้ลงเอาไว้ในหนังสืออัสซาวาอิอัลมุรสลาและไม่มีสนัดได้ไง อิบนุกอยยิมนะครับได้ยืนยันเอาไว้นะครับในเรื่องกรของอิหม่ามดารุลกุตนีว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเอาท่านนบีนะไปนั่งพร้อมกับบัลลังก์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะฮ์อิบนุกอยยิมเอามาวางไว้แล้วบอกว่าไม่มีสนัดไงก็นี่สนัดของอิบนุกอยยิม นะท่านพี่น้องอันนี้หนึ่งนะสองแกบอกว่าคนคนนี้จิตใจไม่ดีเมื่อจิตใจไม่ดีสายรายงานก็เลยไม่ดีแล้วอาจารย์อาริฟีนยกอิบนุญะรีรมาบอกว่ามือของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแปลว่าพลังแปลว่าอำนาจและสายรายงานอยู่ไหน ไอ้ในอิสนาดยาเชคอะไรฮะดีษ ครับบ้า ฉะนั้นแล้วท่านพี่น้องการที่อาจารย์พูดนะครับและก็พูดว่าคำว่า มีหลายๆเรื่องนะครับเอาต่อไปนะครับต่อไปนี้จะเป็นการ แฉนะครับท่านพี่น้องเขาเรียกแฉ อันดับแรกนี่คือเว็บไซต์ของอาจารย์อาริฟีนนะท่านพี่น้อง อาจารย์อาริฟีนใส่ร้ายให้กับอิหม่ามมาลิกบินอานัสบินมาลิกนะครับแกลงไว้ในเว็บไซต์ของแก แกบอกว่า วัลมะห์ฟูซอันมาลิกินรอฮิมะฮุลลอฮ์ริวายะตุลวะลีด อิบนมุสลิมอันนะฮูซะอะละฮูอันอะฮาดีษซิฟาต ฟะกาลอะมิรรูฮากะมาจาอัตบิลาตัฟซีร ให้พี่น้องเห็นตัวดำไหมนี่ตัวดำอาริฟีนตัดสีแดงนี่ทิ้งนี่คือสีแดง อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ซามะฮะกัลลอฮ์อัลลอฮ์ยะดี
สีแดงอะไรอ่านได้ไหม
อ่าอาริฟีนจัดตัดสีแดงเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังใจเย็นๆ خليك خليك อาจารย์อาริฟีนตัดสีแดงทิ้งนะพี่น้องนี่เป็นการจงใจแต่ผมเคยบอกให้เพื่อนๆฟังว่าอันนี้ไม่ใช่ฝีมือนักเชื่อมต่อแบบไทยแลนด์อันนี้ฝีมือนักเชื่อมต่อมาจากไหนครับพี่น้องมาจากพ่อมดคัสบลังกาอัลเกาซารี คนไทยไม่มีสามารถที่ไปตัดต่อนี้ได้หรอกผมเชื่อเลย ผมเรียนหะดีษเรียนอิสลามมานะครับ อ่าคนไทยไม่มีความสามารถโดยมีความหมายว่าอาริฟีนกบเกลื่อนอิหม่ามมาลิกแกบอกว่าอิหม่ามมาลิกบอกอิสบาตบอกว่าให้ปล่อยไปตามนั้นนี่ไงอิหม่ามมาลิกจะไม่ตัฟซีรที่จริงแล้วอิหม่ามตัฟซีรอิหม่ามมาลิกพูดต่อไปว่าฟายะคูล ลิลอิหม่ามฟีซาลิกกอลานอิหม่ามมาลิกนั้นจึงมีสองคนนะอินซอฮัตริวายะฮะบีบอิบนฮะบีบ อิหม่ามมาลิกมีสองรายงานถ้าหากว่าริวายะของฮะบีบบินอบีฮะบีบน่ะมันชัดเจนอ่าตามมาดู อิหม่ามฮะบีบบินอบีฮะบีบอิหม่ามอะห์มัดบินฮัมบัลได้บอกว่ามัตรูก อาจารย์อาริฟีน มัตรูกแปลว่า มนิตุฮิมะผู้ที่ถูกกล่าวหาบิลกัดบีถูกกล่าวหาว่าเป็นคนโกหกในการรายงานฉะนั้นนะสายรายงานที่อาจารย์อาริฟีนนำมาที่อาจารย์ใส่ร้ายผมเมื่อกี้บอกว่าคนพูดไม่มีอิสนาดนะตรงนี้อาจารย์อาริฟีนตัดอิสนาดเลยนะพี่น้อง นี่ ตัดอิสนาดอย่างเห็นได้ชัดเลยสีแดงที่ผมพิมพ์ไว้ นี่คืออะไรพี่น้อง นี่คืออะห์ลุสซุนนะห์เหรอ นี่คือซะลัฟเหรอที่เขาทำมันแบบนี้ต้องการอะไร อยากให้คนงงอยากให้คนกล่าวหาอิหม่ามมาลิกว่าอิหม่ามมาลิกไม่ให้ความหมายได้ไงฉะนั้นแล้วอิหม่ามมาลิกจึงมีสองรายงานซึ่งอีกรายงานหนึ่งนั้นอิหม่ามมาลิกรายงานถูกต้องว่าคือที่ถูกต้องอิหม่ามมาลิกบอกว่าก็ปล่อยไปตามยืนยันไปตามนั้นว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นนูซูลมาไม่ใช่นูซูลอะไร